สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษา วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องวัฒนธรรมท้องถิ่น เกี่ยวกับความหมาย ลักษณะและประเภทของวัฒนธรรม วัฒนธรรมท้องถิ่นต่างๆของไทย มีความแตกต่างกันออกไปตามสภาพแวดล้อมและวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น การศึกษาวัฒนธรรมในท้องถิ่นต่างๆ จนมีความเข้าใจและยอมรับในวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน จะทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมเกิดความสงบสุข ความหมายของวัฒนธรรม วัฒนธรรมหมายถึงแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนในสังคม ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา และเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเจริญของมนุษย์ เช่น ภาษา การแต่งกาย ประเพณี พิธีกรรมต่างๆ เป็นต้น ลักษณะของวัฒนธรรม หนึ่ง วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ดีงาม เอกลักษณ์ของคนไทยที่ได้ชื่อว่ายิ้มสยาม วัฒนธรรมสามารถถ่ายทอดได้ วัฒนธรรมมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ประเภทของวัฒนธรรม วัฒนธรรมไทย แบ่งเป็นสองประเภท ดังนี้ หนึ่ง วัฒนธรรมทางวัตถุ เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ และถ่ายทอดความรู้สืบต่อกันมา เช่น เครื่องมือเครื่องใช้โบราณสถาน เป็นต้น สอง วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ เป็นสิ่งที่ยึดถือปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของคนไทยในชุมชน และจังหวัดต่างๆ เช่น ภาษาถิ่น กิริยามารยาท ระเบียบแบบแผน เป็นต้น การอยู่ร่วมกันในสังคม เราจำเป็นต้องปฏิบัติตามแบบแผนวัฒนธรรมที่ดีงาม เช่น การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี แสดงความเคารพต่อบุคคลที่ควรเคารพ วันนี้คุณครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ